สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะคะ เราก็จะมาเช็คกันเหมือนเช่นเคยค่ะ และเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับว่าใครเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 หรืออันดับ 3 นะคะ เราก็จะยกมาและอธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 2565 นี้ทำไมคุณถึงเข้าเกณฑ์เป็น1ใน6ลัคนาราศีที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะคุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะและในขณะนี้ดาวพระศุกร์ได้โคจรไปอยู่ที่เรือนกดุมภะเรือนการเงินการทองนั่นเองนะคะเจ้าลัคนาจะมีความสามารถในการหาเงินเจ้าลัคนาจะโฟกัสในเรื่องของการเงินการทองมากยิ่งขึ้นและไม่พอเท่านั้นดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของดวงชะตาได้โคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณด้วยค่ะดาวพระอาทิตย์ทับตัวดาวลาภะทับตัวโชคลาภไม่หลุดไปจากคุณอย่างแน่นอนค่ะเพียงแต่ว่าดาวพระอาทิตย์ที่มาทับตัวคุณในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นนิจเพราะฉะนั้นจะต้องเตือนชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของสายตาเพราะดาวพระอาทิตย์นั้นเขาอ่อนแรงอ่อนกำลังคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับตาหรือมีการซื้อแว่นตาใหม่ซื้อคอนแทคเลนส์ใหม่นะคะหรือว่ารู้สึกคันตารู้สึกตาเมื่อยตาล้าถ้าเกิดมีการรักษาเกี่ยวกับดวงตาบิลค่ารักษาหรือบิลค่าใช้จ่ายเหล่านี้นะคะสามารถที่จะนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องแล้วกันเนาะนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูได้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะและอีกประการหนึ่งที่ถือว่าโดดเด่นมากๆสำหรับชาวตุลนั่นก็คือดาวพระจันทร์ค่ะดาวจันทร์ได้โคจรอยู่ในเรือน 11 นั่นก็คือเรือนลาภะของดวงชะตา ดาวพระจันทร์เป็นดาวแห่งความโชคดีค่ะเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนโชคลาภใหญ่แบบเนี้ยโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคโอกาสในเรื่องของการโฟลว์การเงินการทองการหมุนเงินหรือการหาเงินก็ตามแต่จะมีเกณฑ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากคนเพศหญิงคนเพศหญิงอาจจะ support อะไรบางอย่างเพื่อให้คุณทำงานบางอย่างได้ลุล่วงได้สำเร็จแบบนี้ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะไม่พอเท่านั้นค่ะดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณในขณะนี้เวลานี้เล็งลัคนาราศีเกิดของคุณอยู่และได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคดาวปุตตะคือดาวโชคลาภเล็กเล็งลัคนาราศีเกิดได้ตำแหน่งดีๆอย่างเทวีโชคก็ยิ่ง ที่จะ รับประกันไปอีกนะคะว่าคำว่าเทวีหมายถึงเพศหญิงเพราะฉะนั้นคนเพศหญิงเนี่ยจะมีอิทธิพลกับชาวลัคนาราศีตุลในระยะ 1-2 วันนี้นะคะอย่างแน่นอนนะเพราะดาวพระจันทร์รอบวงการโคจรของเขาก็ประมาณ2วันครึ่งเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยคนเพศหญิงเนี่ยจะมาข้องเกี่ยวข้องแวะกับคุณให้โชคให้ลาภกับคุณให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือกับคุณได้ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะชาวลัคนาราศีตุลคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะเพราะว่าดาวพระเกตโคจรได้ตำแหน่งดีๆนะคะมีเกณฑ์ฝันดีฝันแม่นมีเกณฑ์ที่จะทำบุญขึ้นมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเกณฑ์ที่จะเกิดลางสังหรณ์แม่นๆลางสังหรณ์แปลกๆในระยะนี้มีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินมีเกณฑ์ได้ของใหม่ค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ของที่ถูกใจหรือไปในสถานที่ที่จันลงใจด้วยค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะขอให้เฮงรวยปังกันทุกคนกันทั่วหน้านะคะสวัสดีค่ะ